นี่คือ นาคราชร้อยยี่สิบ โอ้เสน่ห์จันนา พอดีเจ้าของร้านไม่ว่างค่ะทุกคน เจ้าของร้านบอกว่า เดินชมได้เลยเต็มที่ เราก็เลยพาน้องนกของเรานะคะ มาเที่ยวชมต้นไม้ น่าจะเป็น ออกโบราณ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านนิภาพันไม้ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับร้านแมคโครนะคะ ส่วนใหญ่ ร้านต้นไม้ที่จังหวัดมหาสารคามเขา ไม่ค่อยนิยมส่งออนไลน์นะทุกคน เพราะว่า เขาบอกว่าเคยมีปัญหาแบบต้นไม้เสียหายแล้วก็ ลูกค้าก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลย ไม่นิยมส่งออนไลน์ ส่วนเราก็มาเที่ยวชม ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะทุกคน เป็นไม้ด่าง อันนี้ใบเลื่อย เขาเขียนว่าใบเลื่อย ใบเลื่อยด่าง สามร้อยบาท ใบเลื่อย สามร้อยบาท อันนี้ใบเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน เป็นรอยหยักๆ อ๋อ เขาเป็นใบเลื่อยใช่ไหม ส่วนกวักมรกตก็จะมีแค่นี้นะทุกคนนะ นอกนั้นก็จะเป็นไม้ประดับทั่วๆไป อันนี้เขาเรียกว่า ปามี่ไผ่เหรอ ใช่ไหม เบอร์กินี่ร้อยสามสิบ ประมาณว่าก่อนที่จะถึงบ้านเราก็จะต้องผ่านร้านนี้นะทุกคน เราก็เลยแวะมาชมไม้ ก่อนที่จะไปให้อาหารนกค่ะ ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไม้ดอกช่วงนี้นะ ไม้ดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำไมเขาเขียนว่าโคตรรวย ไปไม่ได้น้ำท่วม แต่เราเห็นใบนี้ด่างนะทุกคน ด่าง แต่เขาน่าจะยังไม่ขายนะ น่าจะประมาณว่าซื้อมาช่วงราคาเขาแรงๆ แล้วมาปล่อยแบบราคาเบาเขาก็อาจจะทำใจไม่ได้นะทุกคน เขาก็ต้องเลี้ยงต่อไปแล้วก็ขายลูก ขายต้นลูกเพื่อให้ได้ทุนคืนประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาเก็บบรรยากาศภาพ ร้านขายต้นไม้เมืองมหาสารคามนะคะ ร้านนิภาพันไม้ พาน้องนกมาเที่ยวชมร้านต้นไม้ด้วยค่ะ